ซุปสุขภาพพร้อมทานที่แตกต่างจากซุปอื่นในท้องตลาด เป็นอาหารสุขภาพที่อร่อยและทานได้สะดวก ช่วยควบคุมน้ำหนักได้ดี คอเลสเตอรอลต่ำ และไม่มีส่วนผสมน้ำตาล สวัสดีครับ ผมองอาจแพร่พานิชชัย ประธานบริษัท วันเอฟู้ด จำกัด จากประสบการณ์ที่ผมทำงานผ่านมา ผมได้เดินทางไปดูงานต่างประเทศจำนวนมากมาย โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาทางด้านยุโรป ญี่ปุ่น และทวีปเอเชีย ซึ่งผลิตภัณฑ์ต่างๆมากมายนี้ เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีผลดีต่อสุขภาพของผู้บริโภค ดังนั้นผมคิดว่าถ้ามองกลับกันในทางบ้านเรายังมีอาหารที่ไม่ค่อยถูกสุขลักษณะ หรือโภชนาการ ผมและคุณปรีชา ชาวโชติช่วงก็เลยมีความคิดร่วมกันที่จะผลิตอาหารผลิตภัณฑ์ใหม่นี้ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์อาหารสุขภาพ ซึ่งเหมาะสมสำหรับผู้สูงวัย ผู้ป่วย และทุกเพศทุกวัยที่สามารถรับทานได้ โดยทางผมและคุณปรีชาปรึกษากันและได้เดินทางไปหา สวทช เป็นหน่วยงานของทางราชการ ซึ่งเป็นหน่วยงานพัฒนาวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีแห่งชาติ ซึ่งอยู่ในความกำกับดูแลของกระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรมต่างๆ โดยทางด้าน สวทช ได้ดำเนินการส่งผู้เชี่ยวชาญมาทำสูตรฟอร์มูล่าต่างๆให้กับเรา โดยได้ความร่วมมือจากผู้เชี่ยวชาญของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร เป็นซุปสุขภาพพร้อมทานที่แตกต่างจากซุปอื่นในท้องตลาด มีทั้งซุปปลาแซลมอน ซุปอกไก่ ผสมเม็ดเจีย และพืชผักที่ได้รับการคัดสรรอย่างดี มีคุณค่าทางอาหารที่ดี เช่น โปรตีน ไฟเบอร์ ไขมันต่ำ รับทานง่าย สะดวก ไม่ต้องเก็บในตู้เย็น ซุปปลาแซลมอน เป็นซุปที่เหมาะสมสำหรับผู้สูงวัย เพราะมีโอเมก้า สาม ช่วยบำรุงหัวใจและสมอง ซุปอกไก่เหมาะสมสำหรับวัยรุ่นและวัยทำงาน เนื้ออกไก่นั้นเต็มไปด้วยโปรตีนที่มีคุณภาพดีทำให้เสริมสร้างกล้ามเนื้อให้พลังงานและไม่ทำให้อ้วน ทั้งสองสูตรมีเมล็ดเจียและพืชผักทำให้หลอดเลือดและหัวใจแข็งแรง ช่วยควบคุมน้ำหนักได้ดี คอเลสเตอรอลต่ำ และไม่มีส่วนผสมน้ำตาล ซุปสุขภาพพร้อมทานตรา ดร.องอาจ เป็นอาหารสุขภาพที่อร่อยและทานได้สะดวก เลือกทานได้ง่ายๆ สาม วิธี คือ หนึ่ง ตัดซองเทใส่ชามพร้อมทาน สอง นำซองไปต้มในน้ำเดือด สาม นาทีพร้อมทาน สาม เทใส่ชามนำเข้าไมโครเวฟประมาณ สอง นาที ซุปสุขภาพพร้อมทานตรา ดร.องอาจ เพื่อหัวใจที่แข็งแรง และรูปร่างที่ดีของคุณ